ในอดีตที่ผ่านมาประเทศไทย มีการขยายตัวทางการลงทุนด้านอุตสาหกรรมในอัตราที่สูงกว่าด้านอื่นๆเป็นอย่างมาก เป็นผลจากนโยบายการส่งเสริมการลงทุน ที่เอื้ออำนวยให้เกิดอุตสาหกรรมได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การให้สิทธิประโยชน์ในทางลดหย่อนหรือได้รับการยกเว้นภาษีอากรวัตถุดิบตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการลงทุนและนโยบายการชักชวนการลงทุนจากต่างประเทศอย่างกว้างขวาง ทั้งนี้ด้วยการขยายตัวอย่างรวดเร็วของภาคอุตสาหกรรม ย่อมส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆตามมา ทั้งในแง่ดี เช่น เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจก่อให้เกิดการจ้างแรงงาน และมีรายได้หมุนเวียนภายในประเทศเพิ่มขึ้น และในแง่ลบ เช่น ก่อให้เกิดปัญหาสังคม การเวนคืนที่ดินเพื่อสร้างแหล่งอุตสาหกรรม การอพยพย้ายถิ่นเพื่อเข้ามาอาศัยอยู่ใกล้เขตอุตสาหกรรม โดยมุ่งหวังที่จะได้รับการจ้างงานหรือประกอบอาชีพอื่นๆ ทำให้เกิดปัญหาคนล้นงาน มหาวิทยาลัยบูรพา โดยศาสตราจารย์นายแพทย์สมพล พงษ์ไทย อธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพา มุ่งหวังที่จะช่วยพัฒนาและเพิ่มศักยภาพของชุมชน ได้แสดงเจตนารมณ์ที่จะร่วมมือในการพัฒนากลุ่มวิสาหกิจชุมชน จึงได้เกิด โครงการพัฒนาและเพิ่มศักยภาพวิสาหกิจชุมชน โดยมอบหมายให้วิทยาลัยพาณิชยศาสตร์ ซึ่งเป็นส่วนงานภายในมหาวิทยาลัยบูรพา ได้ทำสัญญาบันทึกข้อตกลง ร่วมกันกับบริษัทไบเออร์ไทยจำกัด เป็นผู้ประสานงานและให้การสนับสนุน โครงการพัฒนาและเพิ่มศักยภาพวิสาหกิจชุมชน โดยมีเป้าหมายที่จะพัฒนาและเพิ่มศักยภาพให้กับชุมชน 3 แห่งด้วยกันคือ 1. ชุมชนวัดมาบตาพุด 2. ชุมชนมาบชลูด 3. ชุมชนเขาไผ่ วิสาหกิจชุมชนหมายถึง กิจกรรมของชุมชนเกี่ยวกับการผลิตสินค้า การให้บริการที่ดำเนินการโดยบุคคลที่มีความผูกพัน มีวิถีชีวิตร่วมกันและรวมตัวกัน ประกอบกิจการดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลในรูปแบบใด หรือไม่เป็นนิติบุคคล เพื่อสร้างรายได้และเพื่อการพึ่งพาตนเองของครอบครัว ชุมชน และระหว่างชุมชน เครือข่ายวิสาหกิจชุมชน หมายความว่า คณะบุคคลที่รวมตัวกัน โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดทำกิจการอย่างหนึ่งอย่างใด เพื่อประโยชน์ในการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชนในเครือข่าย วิทยาลัยพาณิชยศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา กับการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน เป้าประสงค์ของการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน ของวิทยาลัยพาณิชยศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา คือเพื่อพัฒนากิจการวิสาหกิจชุมชนให้เข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้ โดยมุ่งเน้นไปที่การนำโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ One ตำบล One Product หรือ OTOP เข้ามาพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน โครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือ OTOP เป็นโครงการกระตุ้นธุรกิจประกอบการระดับท้องถิ่น โดยมีเป้าหมายที่จะสนับสนุนการผลิตและการขายผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นแต่ละตำบล ซึ่งโครงการนี้ได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2544 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน โดยวิทยาลัยพาณิชยศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาจะเข้าไปส่งเสริมอย่างครอบคลุมทุกด้าน ทั้งด้านคุณภาพ การผลิต การบริหารจัดการ เงินทุน การตลาด การบรรจุภัณฑ์ การบริหารงานบุคคล การบัญชี การจัดการทุน การวิจัยประเมินผล และด้านอื่นๆ วิทยาลัยพาณิชยศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา มุ่งหวัง ที่จะพัฒนาและเพิ่มศักยภาพวิสาหกิจชุมชน ให้เกิดการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน และเสริมสร้างเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนด้วยประการหนึ่ง เพื่อขยายฐานการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ให้แพร่กระจายทั้งในระดับประเทศและระดับสากล โดยมุ่งหวังที่จะทำการตลาดในกลุ่มพันธมิตรการค้าอาเซียน ซึ่งประกอบไปด้วย ประเทศบรูไน ประเทศกัมพูชา ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศลาว ประเทศมาเลเซีย ประเทศพม่า ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศสิงคโปร์ ประเทศเวียดนาม และขยายไปยังประเทศจีน พร้อมทั้งประเทศอื่นๆทั่วโลกอย่างไม่หยุดยั้ง